สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน หากพบว่าในชีวิตของท่านไม่สามารถร่วมงานร่วมลงทุนกับญาติพี่น้องได้เลย นั่นเกิดจากวาสนาของท่านมีพี่น้องเป็นกาลกินี โชควาสนาแบบนี้บรรดาญาติพี่น้องของท่านจะนำความเดือดร้อนมาให้ท่านมากกว่า แถมทำให้ท่านสูญเสียเงินทองของรักเกิดความแตกแยกเสียงานอีกด้วย บางรายอาจรุนแรงถึงขั้นทำให้ท่านย่อยยับอับปางลงไปได้เลย เหมือนภัยพิบัตินำอันตรายมาสู่ท่านอย่างหนักหนาแสนสาหัส เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวหรือการทำงานก็ตาม ทางที่ดีอย่ามีพี่น้องมาเกี่ยวข้องจะปลอดภัยที่สุด เพราะเส้นวาสนาของท่านมีเส้นตัดจากเนินสุขของเนินครอบครัว ที่สื่อความหมายโดยตรงในเรื่องนี้ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม